สวัสดีครับ ผมชื่อปิยะสังขานฤบดี ส่วนใหญ่ที่นี่จะเรียกว่า นายอดนะครับ ก็ผมเองเอ่อเป็นเจ้าของร้านพระรักษ์การเกษตร เปิดมาเนี่ยผมเริ่มต้นเปิดมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบสามนะครับ เป็นชื่อร้านพระรักษ์การเกษตร แล้วก็ได้เปลี่ยนมาเป็นบริษัท พี เอ เทคโนโลยีการเกษตรเนี่ย เอ่อเมื่อปีพศสองพันห้าร้อย หกสิบห้า ซึ่งรวมแล้วก็ ยี่สิบห้า ปีพอดีครับ นะครับ ตั้งแต่เปิดร้านมาได้ สอง ปี เป็นร้านพละการเกษตรนะ แล้วก็มีเซลล์เข้ามาหา แล้วก็ผมเองก็เห็นว่าเป็นบริษัทที่ดูดี มี ไอ เอส โอ มีความมาตรฐานต่างๆ เยอะ ก็เลยได้เริ่มสั่งเข้ามา แต่ตั้งแต่สั่งเข้ามาแล้วเนี่ย สินค้าทุกตัวที่ผมขายเนี่ย ตอบสนองกับความต้องการของชาวสวนหมดเลย นะครับ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ทุกตัวที่ใช้ก็เลย เอ่อ เห็นว่ามันใช้ดี ก็เลยเอามาขายเป็นสินค้าหลักของร้าน นึกถึงคุณภาพเลยครับ คือ เอ่อ ผม ดีใจมากที่ตอนเนี้ย เอราวัณน่ะใช้คำว่าขายตัวมันเองได้เลย ก็คือ ยาเอราวัณทุกตัวที่ผมเอามาขายเนี่ย เอ่อ มีคุณภาพจริงๆ แต่เกษตรกรก็ต้องเลือกใช้ตาม ตาม เอ่อ ต้นทุนนะครับ ผมก็เคยถามว่า เออ ทราบมาจากไหนเขาบอกเขาดูจาก YouTube บ้าง จาก Facebook ก็มี แล้วก็มี เอ่อ เขาบางทีเขาพิมพ์เข้าไปใน Google เนี่ย อ่า แล้วก็ เอ่อ บริษัทเอราวัณขึ้นมา แล้วก็มีตัวยาและมีรายละเอียดการใช้ เอ่อ ใน ในสื่อเนี่ยค่อนข้างละเอียด เขาก็เลยมั่นใจ นะครับ ตั้งแต่ขบวนการ เอ่อ ผลิต การนำเข้าอะไรต่างๆ ระบบ ไอ เอส โอ ทำให้ลูกค้าเนี่ยเขามั่นใจที่มาซื้อ แล้วพอเขาซื้อได้ครั้งแรกแล้วเนี่ย เขาก็ยิ่งมั่นใจ เพราะว่า ตัวที่เขาตั้งใจว่าจะใช้ตัวเนี้ย ให้เกิดประสิทธิผล ประสิทธิภาพตามที่เขาต้องการที่ชาวสวนเขาคิดเนี่ย มันได้ผลจริง แล้วเป็นไปตามที่ เอ่อ ทางบริษัทเขาแนะนำ ค้าทุกอย่างเนี่ยมันดี พอมันดีทุกตัวเราก็มั่นใจ เกษตรกรที่เขาใช้แล้วมันได้ผล อย่างที่ทางบริษัทแนะนำ และทำให้ผมเนี่ยมีความ ตั้งใจมาก ที่จะเอา เอราวัณเนี่ยเป็น เบอร์หนึ่ง ให้กับเกษตรกร และแนะนำให้ใช้อย่างถูกต้อง มันทำให้เกิดการลดต้นทุน เกิดความมั่นคงและยั่งยืน และก็ปลอดภัยกับผู้ใช้กับพืชด้วย อันนี้ครับทำให้ผมเนี่ยจัดระบบร้านให้ดูดีไปเลย ใครมาก็จะมองเห็นภาพของเอราวัณชัด อยากจะแนะนำนะครับให้เกษตรกรหรือ หรือคนที่ยังไม่รู้จักนะครับ ได้รู้จักกับตัวนี้ครับ ไซฟามินบีเค จากประเทศอิตาลี ซึ่งเป็นอะมิโนที่ดีจริง ราคา ไม่แพงเมื่อท่านใช้แล้วมันได้เห็นดีจริง คืออะมิโนตัวนี้ครับ ชื่อไซฟามินบีเค ใช้เพียง ห้าสิบซีซี ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร พอหลังจากที่ เริ่มขยายผลเนี่ยยาแมลงที่ดี ตัวนี้ครับ เอลาโพทิน โดดเด่นมาก ที่นี่ขายดี เพราะว่ามันป้องกันและกำจัดได้ครบทุกแมลงที่มาในช่วงขยายผลครับ ลูกค้าก็ใช้เป็นแล้วด้วย ส่วนใหญ่มาก็หยิบตัวนี้เลย เขาก็บอกว่าดีจริง อีกตัวหนึ่งที่โดดเด่นของของที่ร้านแล้วก็หลายๆบริษัทไม่มี ก็คือตัวไอโลเน่ ไอโลเน่เนี่ยมันเป็นยาเชื้อราที่ปลอดภัย มากต่อพืชไม่เกิด toxic เลย ข้อดีอีกตัวหนึ่งก็คือ ผสมกับยาตัวไหนก็ได้เข้ากันได้หมด ครับตัวนี้เก่ง ลูกค้าก็เลยนิยมใช้และใช้น้อย สองร้อย กรัมต่อน้ำ สองร้อย ลิตร
ตัวนี้ตัวนี้ก็ใช้บ่อย จะเขาเรียกว่ามีประวัติในการใช้ให้เรา แล้วก็น้องๆเขาจะแนะนำถ้าเป็นเป็นช่วงที่หนักๆเราก็จะสลับไปในกลุ่มอื่น ที่ทำใบ คูวัดพวกอ่าแคลเซียมโบรอนพวกนี้คือเป็นเป็นหลักๆ เหมือนแคลเซียมพี่ก็จะซื้อแกลลอนใหญ่ ๆ ไปเลย นะคะ พวกนี้พวกนี้เราเราจะใช้แกลลอนใหญ่ ๆ เพราะว่าเราใช้เยอะ เราเราจะไม่ได้ใช้ทีหนึ่งหนึ่งลิตร ถ้าหนึ่งลิตรมันจะเป็นปัญหากับเรา เราซื้อแต่ถ้าเราซื้อแกลลอนใหญ่เราจะได้ปริมาณที่เยอะแล้วก็ถูกด้วยค่ะ
ไปบ่อยมาก โดยเฉพาะโรงงาน ที่สวยมาก ใหญ่มาก และเป็นก็ไปแล้วก็เห็นขบวนการผลิตอะไรต่างๆ ที่ค่อนข้างมาตรฐานทุกอย่าง เชิญลูกค้าเกษตรกร เนี่ยไปดูโรงงาน อันนี้ก็เป็นผลทำให้ สร้างรูปแบบที่เกิดความเชื่อถือได้ในทุกมิติเลย ตอนเนี้ยผมมองแล้วคือถามอะไรไปเนี่ย เออเขาตอบได้ แต่บางทีผมเนี่ยไม่รู้ เกษตรกรเข้ามาถามผม ผมก็จะเก็บข้อมูล เออพอเก็บข้อมูลแล้วผมก็ถาม ทางบริษัท ทางพนักงานตอบได้ เรียกว่าไม่ต้องไปถามใครต่อ คือแสดงว่าพนักงานเนี่ยก็ถูกอบรมมาค่อนข้างดีมากครับ ต้องขอขอบคุณนะที่มีบริษัทดีๆ อย่างเอราวัณ ทำผลิตภัณฑ์ที่ดีมีคุณภาพอย่างนี้ ให้กับทาง ร้านค้า ให้กับทางเกษตรกรนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณที่มี ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพมั่นคงและยั่งยืนปลอดภัยต่อผู้ใช้ อันนี้ ส่วนสำคัญก็คือว่าต้องขออวยพรให้ทางผู้บริหารทุกคน ท่านเสรีแล้วก็พนักงาน ของบริษัททุกท่านนะครับ สุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆให้กับเกษตรกร อย่างนี้ตลอดไปนะครับ